เนื้อนิกเกิล ใครมีติดต่อมาฮะป.ปารับซื้อทั้งหมดเลย สภาพผ่านการใช้งานไม่ผุไม่ก่อนไม่สนิมดำสนิมแดง นะขอผ่านการใช้งานแบบค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะป.ปารับซื้อให้เหรียญละ 8 บาทฮะ ถ้าเหรียญไหนป.ปาส่องดูผิวแล้ว ดีขึ้นมาป.ปาก็ใช้9 บาทนะบางเหรียญนี่อาจถึง10 บาท ผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อให้3สภาพนะฮะสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์เกรด C เหรียญละ8 บาท ผ่านการใช้งานสมบูรณ์เกรด B เหรียญละ9 บาทผ่านการใช้งานสมบูรณ์เกรด A อันนี้พูดถึงผ่านการใช้งานนะฮะป.ปาให้10 บาท นะถ้าสวยจัดจริงๆผิวเดิมวับๆเลยนะฮะลายคราบลายอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลก็ไม่แน่ FC อาจจะได้กันระดับ20-30 บาทนะเพราะราคาซื้อขายเขาจะอยู่ในช่วงห่วงเวลาช่วงนี้เองนะราคานี้ค่อนข้างจะยังไม่แพงนักโอเคเนาะแต่ถ้าเป็นแบบรสอเนี่ย สวยๆนะปาก็ให้ระดับ30 บาทขึ้นไป40 บาทขึ้นไปนะขอ นิกเกิลแบบมีรสอไม่ว่าจะเป็น5 สตางค์หรือ10 สตางค์นะฮะหรือว่าเป็นเนื้อทองแดงก็เช่นเดียวกันนะฮะนะหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวปาจะเข้มงวดในการตรวจสอบเหรียญให้นะฮะเดี๋ยวปาจะดูตรงนี้เสร็จแล้วปาก็จะยอมสลับเวลาเพื่อมาดูว่าแอดมินฮะเหรียญนั้นเหรียญนี้ของนักสะสมท่านนั้นท่านนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินแจ้งราคามาด้วยนะเดี๋ยวปาจะเห็นเหรียญนี้เขาสภาพค่อนข้างดีมานิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวปาจะอาจจะเพิ่มให้เขาสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่เหรียญเนี้ยแอดมินประเมินเท่าไหร่เนี่ยแต่แอดมินรู้ไหมครับว่าสภาพเขาผุก่อนประเมินไว้10 บาทหรออ๋อถ้างั้นก็ได้แค่7 บาทเองป.ปาจะมีการปรับนะฮะป.ปาจะเข้ามาดูสภาพผิวเหรียญให้นะฮะนะแต่สภาพผิวเหรียญสวยจากป.ปาก็จะเพิ่มราคาไปให้ FC นะถึงแม้ว่าจะเป็น1 บาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทขึ้นไปป.ปาว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่ ช่องป.ปานั้นจะเพิ่มราคารับซื้อให้นะฮะแต่ถ้าเหรียญผุก่อนมากๆเนี่ย นะฮะ FC ถ้าเหมารวมตกลงกับแอดมินเหรียญละ10 บาทเนี่ยป.ปาอาจจะลดไปบางเหรียญ7 บาท6 บาทไม่ว่าป.ปานะฮะดีไม่ดีอาจ จะต้องถูกคัดแยกออกด้วยไม่ว่าป.ปานะฮะนะไม่ใช่ป.ปาจะเพิ่มราคาตรวจสอบเพิ่มราคารับซื้อให้อย่างเดียวนะฮะ นะเหรียญผุก่อนนี่ป.ปาลดราคาแล้วก็คัดแยกออกเผลออาจจะไม่ซื้อด้วย นะหรือซื้อก็อาจจะเป็นถ้าเหรียญตกเกรดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะอาจจะถูกคัดแยกออกไหมเนี่ยป.ปาบอกตรงๆอย่างนี้เลยดีกว่านะก่อนเหรียญถึงมือป.ปาเนี่ย FC จะได้ทำใจได้ว่าเหรียญของท่าน ต้องเป็นเราเห็นก่อนอยู่แล้วแหละนะฮะนะเราเป็นเจ้าของเหรียญเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันนะเราไม่ต้องซีเรียสเลยมาก แน่นอนฮะ FC ก็ง่ายๆเลยว่าสตางค์รูนะใครที่มีติดต่อมาป.ปารับซื้อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงอันนี้รอสอใช่ไหมเนี่ยอ๋อ2469นะฮะใครมีติดต่อมาเดี๋ยวปาตรวจสอบให้นะเนาะ ก็บางทีก็ต้องส่งมาหลายๆเหรียญหลายๆสภาพนั่นแหละ FC